ตกปลาช่อนพระราม2ด้วยเหยื่อหันษาเจอหมายเด็ดเด็ดไม่เด็ดไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูโอ้โห หมายโคตรเด็ดซับ
มาแล้วมาแล้ว
คนแรกครับผมเดี๋ยวนะ มึงนี่เอาไงเนี่ย
เฮ้ยยังไม่เอาจริง
อุ้ยเฮ้ยกัดเว้ยกัดเว้ยมีน what the fuck อะไรครับพี่ผมไม่รู้ครับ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 พี่ผมไม่รู้เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ไอ้ยายาก็พอ
11ตัว ตกปลาช่อนพระราม2ด้วยเหยื่อหันษา โอ้โหมาโคตรสวยพี่น้องลุยแม่วันนี้พาทุกคนมาตกปลาที่พระราม2โกบาสเขาผ่านแถวนี้เราเจอหมายเด็ดเด็ดไม่เด็ดไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดู โอ้โห ดูฝั่งนู้นก็มีโอ้โห หมายโคตรเด็ดวันนี้พามาเดินหนอนกัน ใครวะเนี่ย <laughs> อยู่กับโกบาสพักชะโดนพักชะโดนมาตีปลาช่อนกันดีกว่าขอคะแนนหมายนี้หน่อย
ให้ศูนย์เพื่อนตอนเนี้ย
ทำไมอะ
ยังไม่ได้จัด
อะไรของมันวะ ไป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 
ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านอีกรอบนะครับสงสัยว่าทำไมผมถึงต้องมาพากย์เสียงพอดีคลิปมันไม่ประติดประต่อกันนะผมก็เลยต้องมาพากย์เองก็สำหรับชุดวันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นเจ้าหนอนยางหันษานะก็ตะกั่วทังสเตน 3.5 กรัมช็อค 30 ปอนด์ PE 2 ส่วนคันมากับเจ้า Max Steel แล้วก็รอกจะเป็น DC จีนวันนี้ลองเอา DC จีนมาเดินหนอนด้วยนะทุกคนก็สำหรับหมายนี้นะโกบาสเขาไปสำรวจหมายมาแล้วก็เจอหมายนี้หมายใต้สะพานเป็นหลักหมายพระราม2นะคือหมายใต้สะพานแถวพระราม2นี่ก็โคตรเยอะครับท่านผู้ชมคือหมายแม่งแบบสวยมากแล้วก็น้ำดีด้วยคือคาดว่าน่าจะมีหลายตัวเลยวันนี้ก็เลยมาจัดเต็มกับปลาช่อนนะทั้งวันเลยวันนี้ผมกะว่าจะตกทั้งวันเลยครับลองตีฝั่งนี้ไปเรื่อยๆมันก็ดูแลเงียบๆนะก็เลยข้ามถนนไปลองตกกับโกบาสดูฝั่งโกบาสนี่อย่างสวยเลยครับผมตีไปตีมาเนี่ยก็เจอปลาชนิดหนึ่งนะที่ตอนนี้กำลังระบาดหนักมากคือระบาดมานานแล้วก็คือปลาหมอคางดำอะคือแม่งอยู่ทุกที่ในกทมนี่ตรงไหนมีคลองนี่คือแม่งมีคางดำผมตีไปจุดไหนมันก็มีแต่คางดำวิ่งผ่านนะตีไปเรื่อยๆนะมันก็ไม่มีปลาช่อนสักตัวกัดผมเลยนะถ้าหมายอย่างนี้ถ้าแถวบ้านผมนะบอกเลยว่าหมายแบบนี้นี่แม่งกัดกระจายแต่ว่าตีไปตีมาแม่งเงียบมากเลยผมก็เลยเดินเลาะไปเรื่อยๆนะเดินลุยหญ้าไปเฮียเดินไปก็เสียวงูไปเพราะว่าหมายแม่งสวยจริงๆดูดิคือทุกอย่างแม่งครบเลยน้ำก็สวยมีแหนนิดหน่อยมีต้นอะไรต้นกกมีน้ำลึกมีน้ำตื้นอะไรคือทุกอย่างเหมาะแก่การตกปลาช่อนเหลือเกินแต่ว่ามันก็ไม่มีว่ะทุกคนคือมันไม่กัดอ่ะไม่รู้จะทำอะไรก็เลยให้ดูเหยื่อหันษาชัดๆอีกรอบหนึ่งหนอนยางหันษาเนี่ยผมแนะนำเลยถ้าใครยังไม่เคยเดินหนอนหรือว่ามือใหม่มือเก่าก็เล่นได้หมดครับแต่ว่าถ้ามือใหม่นี่แนะนำหนอนยางเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า บังๆเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันเป็นชั้นๆไงทุกคนเวลาเราเหน็บเบ็ดเนี่ยตัวเบ็ดมันจะไปซ่อนระหว่างตรงร่องที่เขาทำไว้พอดีนะคือแบบไม่ค่อยติดสวะ action ตัวนี้ดีมากครับทุกคนคือกอปกติเนี่ย action นี้ออกสบายเลยจะเคาะด้วยก็ได้นะเคาะหยุดเคาะหยุดยกยกหยุดหยุดยกยกหยุดหยุดอะไรประมาณนี้ก็ตกได้เหมือนกันชิวๆคือเล่นได้หลายอย่างอีกอย่างหนึ่งผิวน้ำได้ด้วยโอ้โหผมเคยลองเอาไปตีผิวน้ำนะแม่งตีหนังดังปับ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 จริงๆไม่ได้โม้เล่นได้ทั้งใต้น้ำแล้วก็ผิวน้ำเลยหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วก็เลยเดินไปถามโกบาสหน้าแห้งเลยครับเลยถามโกบาสไปว่ามีเปล่าโกบาสเขาบอกว่ามีไล่อยู่นะแต่ว่ามันเหมือนมันไม่กัดอะผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นคางดำแหละเอาจริงแต่โกบาสมันว่าปลาช่อนผมว่าแล้วแต่มันเลยตีไปได้สักพักก็เลยตัดสินใจย้ายหมายกันดีกว่าเหมือนมันจะแห้งว่ะตีมาตั้งนานแล้วกูไม่เจอปลาช่อนกัดสักตัวก็เลยตัดสินใจย้ายหมายกันนะทุกคนระหว่างทางที่กำลังเดินทางไปหมายใหม่เนี่ยโหในใจก็ตั้งมั่นว่าโอ้โหวันนี้ผมมาแน่นอนเพราะว่าหมายค่อนข้างสวยนะหมายแรกไม่เป็นไรครับยังมีหมายที่2และหมายที่3แล้วเราก็มาถึงกันหมายที่2นะก็จะเป็นหมายใต้สะพานอีกแล้วไอ้เหี้ยทำไมหน้าตามันเหมือนเมื่อกี้เลยวะใจผมก็เริ่มวิวๆแล้วเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มกังวลแล้วแม่งจะมีปลาเปล่าวะแม่งจะซ้ำรอยเหมือนหมายเมื่อกี้เปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ตีไปนานมากนะแห้งแห้งเก๊กเลยเหมือนเดิมครับกูตีไปไม้แรกคางดำแม่งวิ่งออกพรวดพลาดเลยครับเต็มเลยคางดำแล้วหลังจากที่ผมกำลังสาวเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้นผมก็ได้ยินเสียงของโกบาสนะครับโกบาสได้ทำการกดแต้มแรกมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหอีก2คนนี่ยืนตีกันหน้าชาเลยครับมีโกบาสอยู่คนเดียวที่สามารถอัดขึ้นมาได้1ตัวเดี๋ยวให้ดูจากกล้องโกบาสดีกว่า
อ้าวมาแล้ว มาแล้ว
ถึงกับตะลึงพรึงเพริดกันเลยเหรอ
ไอ้ควายสุดท้ายมันก็หลุดนะครับทุกคนโอ้โหก็ยังไม่มีใครได้ปลานะ3คน2คนนี่ยืนตีกันหน้าชาเลยแม่งได้อยู่คนเดียวแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้ว่าใต้สะพานตรงนี้มันมีตัวแน่นอนอย่างน้อยมันก็มีสักตัวหนึ่งแล้วว่ามันก็ต้องมีตัวที่2ตัวที่3แล้วเนาะตั้งใจในการตีมากเลยนะหลังจากนี้คือดูผมได้เลยนะผมเดินว่อนผมเดินไปทั่วเลยนะผมเดินสุดอะผมไปสุดอะจริงคิดว่ามันจะมีแหละแต่ว่าพอพบความจริงแม่งก็ไม่มีเหมือนกันสรุปแม่งตรงนี้แม่งมีอยู่ตรงเดียวก็คือตรงไอ้บาสนั่นเองแม่งว่างขนาดที่ผมสามารถตั้งกล้องถ่ายตัวเองได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปทำไมนะเอาบรรยากาศเฉยๆนะเหมือนเดิมว่าทุกคนตัดสินใจย้ายหมายอีกรอบหนึ่งรอบนี้เขาบอกว่าเซียนไทยนะรอบนี้เซียนไทยเขาบอกว่าจะพาไปหมายเด็ดมันเป็นหมายคลองสนามชัยเอ้ยมีลิงด้วยทุกคนเขาบอกว่าลิงที่นี่มันดุมันกัดคนด้วยนะ
หลุดเอี้ย
ไอ้แซ่ตกอยู่คนเดียวเลยเย็ดเค ตกอยู่คนเดียวเลยนะ
พอผมไปถึงหมายนี่โอ้โหหมายชะโดชัดๆอากาศค่อนข้างร้อนนะชะโดมันก็น่าจะอยู่ในซุ้มนะตอนนี้ก็ผมก็ไล่ตีไปเรื่อยๆตอนแรกที่มาพระราม2เนี่ยก็ตั้งใจมาตกปลาแล้วก็มาดูลิงด้วยนะสรุปแม่งไม่มีทั้งปลาไม่มีทั้งลิงเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมก็ลองไปที่หมายใต้สะพานที่อยู่ตรงข้ามนะเอ้ยปรากฏว่าผมเจอลิงครับทุกคนแต่ว่าไม่เจอปลานะนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับทุกคนนี่ลิงมันอยู่ตรงที่ยกยอ 4-5 ตัวเลยอ้วนทุกตัวเลยครับแต่เขาบอกว่ามันดุนะคือผมมาที่เนี่ยผมยังไม่โดดปลาช่อนกัดเลยตั้งแต่กูมาเนี่ยไม่มีตึกไม่มีตักเลยครับแม่ง3คนแม่งมีกัดอยู่คนเดียว คือเซ็งมากตอนนั้นคือมึงดูสภาพกูดิกูแทบจะไม่อยากตีแล้วอะกูนั่งนิ่งๆแล้วอะทุกคนบาสมันก็ยังมีแรงตีนะแต่ว่ามันมีช็อตหนึ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายนะโกบาสมันลอดไปตีใต้สะพานแม่งเกือบโดนลิงกัดไอ้เหี้ยแม่งวิ่งออกมาอย่างไวเลยแม่งวิ่งเหมือนลิงเลยก็ตัดสินใจไปหมายสุดท้ายดีกว่าเป็นหมายแห่งความหวังนะพี่ไทยก็บอกว่าตรงนี้เคยได้ปลาช่อนแล้วก็ได้ปลาชะโดด้วยพอไปถึงหมายมันก็ ก็คางดำอีกแล้วทุกคนคางดำนี่คือแม่งไปทุกที่เลยแม่งแทบจะไม่มีปลาช่อนเลยอะแต่ว่าตรงนี้ยังดีนะเพราะว่ามันกัดผม2ทีนะคาดว่าอาจจะไม่ใช่ปลาช่อนนะผมว่ามันน่าจะเป็นคางดำแหละเพราะว่าจังหวะมันกัดมันก็ไม่เดินนะมันเหมือนคางดำเนี่ยมันตอดเหยื่อนะมันก็ไม่วิ่งนะผมลองวัดมันก็ไม่อยู่อะถ้าเป็นปลาช่อนมันน่าจะอยู่ไปแล้วแหละเนาะ
อุ้ย โอ้ย โอ้ย
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะกลับบ้านแหละคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงนะเห็นไหมผมก็เลยไม่ได้พูดอะไรก็ต้องมาพากคลิปอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรขากลับเนี่ยผมยังมีหมายอีกหมายนึงก็จะเป็นหมายพระราม5นะมันเป็นหมายทางกลับตกลงกัน3คนนะว่ากะว่าจะไปตีที่หมายพระราม5กันคือผมออกจากบ้านมาเนี่ยประมาณ7 โมงแล้วตอนนี้ประมาณ11 โมงแล้วกูยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับไม่น่าเชื่อว่าระดับเซียนปลาช่อนโกบาสนี่เฮลวันนี้เฮลโอ้โหพูดไปนี่ผมน้ำตาซึมนะเนี่ยผมนั่งรถไปนี่ผมบ่นกับบาสทั้งทางเลยนะแม่งไม่มีปลาได้ไงคิดในใจนะว่าไปตีหมายแถวบ้านเราดีกว่าเฮียถ้าเราไปตีหมายแถวบ้านป่านนี้กูกดไป10 ตัวแล้วตอนเนี้ย โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่หมายพระราม5แล้วนะพระราม2นี่ให้มันเป็นอดีตไปนะอย่าไปสนใจมันเลยเรามาหมายแถวบ้านเราดีกว่าอันนี้เพิ่งมาถึงหมายแล้วเนี่ยตอนนี้ผมอยู่หน้าทางเข้าของหมายนะอันนี้ผมยังไม่ได้เดินเข้าไปลึกเลยนะผมก็เจอปลาที่มันอยู่ริมฝั่งเนี่ยมันวิ่งออกนะตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะเป็นปลานิลนะมานอนริมฝั่งอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีกัดก็คิดว่ามันไม่มีตัวแล้วแต่ว่าที่ไหนได้ครับกำลังจะเดินผ่านผมเห็นปลาช่อนมันนอนอยู่ตกแอ่งตัวแม่งสีน้ำตาเลยครับท่านผู้ชมเห็นตัวเลยอ่ะผมก็เลยลองย่อนๆดูนะปรากฏว่ามันกินจริงเว้ย
เฮ้ยปลาช่อน เฮ้ย
ตอนจังหวะกัดเนี่ยสายมันไปพาดกับกิ่งไม้ก็พยายามเขี่ยให้สายมันออกจากกิ่งไม้ก่อนแล้วค่อยวัดหลังจากนั้นเราก็ทำการซับ
First blood first blood first blood
เป็นไงล่ะครับหมายพระราม5ของเรานี่ขนาดอยู่หน้าหมายนะเนี่ยกูได้ตัวแรกโคตรไวเลยอ่ะกูเดินมาแค่ถึงทางเข้านี่คือกดแต้มแรกไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหตอนแรกก็คิดว่าตกปลาไม่เป็นนะที่ไหนได้ปลามันไม่มีจริงๆ
เย้ แม่งนอนเห็นตัวอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยคนแรกครับผม
ตอนนี้ก็ขิงใหญ่เลยครับได้คนแรกของกลุ่มนะมีผมอยู่คนเดียวที่ได้นะก็ขอขิงหน่อยนะเป็นคน first blood เนาะแต่ว่าหมายนี้มันอยู่นานไม่ได้นะพอดีไรเดอร์เขาวิ่งไปวิ่งมาเยอะอยู่ตรงนี้นะรู้สึกว่าตัวเองนั้นดูเกะกะยังไงก็ไม่รู้นะตอนนี้ผมกำลังเดินทางเข้าหมายนะผมก็มองดูข้างทางอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะจังหวะนั้นเนี่ยหางตาผมหันไปเห็นปลาช่อนกำลังนอนกลางน้ำเลยครับท่านผู้ชมคือน้ำแม่งใสเจ้าเลยดูดิผมก็เลยเรียกให้โกบาสเขาจอดนะ
ปลาช่อนหยุด
ถ้ามองดูโกไทยดีๆนะโกไทยเขาจะไม่ขับรถมาหาผมนะเพราะว่าเขาเห็นปลาเหมือนกันก็เลยรอให้ผมตีให้เสร็จก่อนแล้วค่อยขี่ผ่านมานะเดี๋ยวปลามันตื่น
ไปไหนแล้วนี่อ่ะ
จอดได้เห็นตัวนี่แหละ เย
เป็นไงล่ะครับท่านผู้ช้ม หลังจากที่งัดตัวแรกขึ้นมาได้ตัวที่2ก็ตามมาอย่างไวโหผมนี่ไฟมาเลยนะโคตรไวอะครับแหม ดูกินง่ายเลยนะผมบอกเลยว่าหมายแบบเนี้ยใครที่ตกเท็กซัสเนี่ยจะรู้กันดีนะเพราะว่าหมายน้ำตื้นๆน้ำใสๆแบบเนี้ยส่งหนอนยางไปเลยบอกเลยว่าเสร็จทุกลายคือสภาพหนอนตัวเก่านี่ผมไม่ไหวแล้วนะก็เลยต้องเกี่ยวตัวใหม่นะเกี่ยวตรงปากเนี่ยให้มันลึกๆหน่อยนะจะได้ขาดยากนะแล้วเราก็ทำการเล็งตัวเบ็ดดีๆนะทำการ mark เอาไว้ว่าตัวเบ็ดเนี่ยจะออกจากตรงไหนแล้วก็ทำการแทงเข้าไปเลยครับตรงๆแล้วก็จัดท่าจัดทางแล้วก็ทำการเหน็บได้เลยครับเพียงเท่านี้เราก็พร้อมตกปลารอบต่อไปได้แล้วครับทุกคน
เอาเรื่องเกี่ยวปากล่างเลย
เดี๋ยวนะ มึงนี่เอาไงเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปเอาจริง
แล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยโปรไทยเขาก็ได้กดตัวแรกของวันขึ้นมาได้นะถือว่าวันนี้รอดแห้วนะครับรอดตัวไปใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของโกบาเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับคนนี้เขาจะเครื่องร้อนช้าหน่อยนะผมบอกเลยถ้าเครื่องเขาติดเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถที่จะหยุดเขาได้เลยนะผมก็ได้ทำการไล่ตีไปเรื่อยๆผมก็ได้เหลือบไปเห็นทางขวานะโกบาเนี่ยกำลังยืนนวดบ่อชาวบ้าน
ไอ้นั่นเฮ้ยไอ้นั่นทำอะไรมันน่ะเฮ้ย
ว่าผมไม่ได้มีส่วนร่วมกับการกระทำในครั้งนี้นะผมก็เลยไม่ได้พูดไม่ได้จาก็เลยเดินจากมาแบบเงียบๆผมก็ได้ปลีกตัวออกมาตีคนเดียวเงียบๆนะมันมีจังหวะหนึ่งที่มันกัดผมอยู่มันกัดแต่ว่าสายมันตึงมันก็เลยปล่อย
อุ้ย เฮ้ยกัดเว้ยกัดเว้ย กัดแล้วปล่อย
ผมก็ได้ยืนย้ำที่เดิม10 กว่าไม้มันมีอาการเหมือนจะระแวงตามเหยื่อผมมาหลายรอบนะแต่ก็ไม่มีท่าทีว่ามันจะกัดผมสักทีพอย้ำไปเยอะๆเนี่ยมันก็ว่ายหลบเข้าไปใต้ผักตบตัดไปที่โกบาสพี่แกก็ได้มาแจมกับผมด้วยสรุปไม้เดียวโดนเลยครับท่านผู้ชมผมก็ได้แต่ยืนมองแล้วก็กำหมัดอาจจะเป็นเพราะว่าปลามันเนี่ยระแวงสีเหยื่อของผมโกบาสเขาใช้สีดำนะของผมใช้จะเป็นสีส้มหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมโง่เองครับผมตีไม่โดนจุดมันแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีอีกตัวนะเพราะว่าตัวที่กัดผมเนี่ยตัวมันจะใหญ่กว่านี้ก็เลยพักตรงนี้ขยับไปตีใหม่ข้างหน้ารอให้ปลามันหายตื่นก่อนจังหวะนี้โกบาพี่แกทำอีท่าไหนก็ไม่รู้งัดขึ้นมาได้อีกตัวหนึ่งอยากกะเสกปลาขึ้นมาจากน้ำได้
What the fuck Man what the fuck Man what the fuck
จากอันดับที่โหล่ของกลุ่มเนี่ยแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างรวดเร็วผมบอกแล้วถ้าเครื่องพี่แกติดเนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถหยุดโกบาได้เลยพอผมเว้นระยะห่างได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ทำการตีเข้าจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าไม้เดียวมันพุ่งออกมากัดจากใต้ผักตบเลยครับ
ปัด
เรียบร้อยครับสูตรนี้ได้ผล
เอาเบรกหวานเจี๊ยบเบรกหวานเจี๊ยบ
ตัวนี้แหละที่มันกัดผมพลาดรอบแรก
เชื่อ
ตอนนี้แต้มโกบัสกับของผมเนี่ยกำลังสูสีกันเลย3เท่า ผมก็ไม่รีรอที่จะทำการปลดปลาแล้วก็ตามหาแต้มต่อไปทันที พอเดินหาไปเรื่อยๆเนี่ยหางตาของผมหันไปเห็นหมายล่องสวนที่เป็นหมายแหน จากการคาดเดาเนี่ยน่าจะเป็นบ่อล้างนะ ไม่ใช่บ่อปลาเลี้ยงเหมือนโกบาสนะครับทุกคน ตีไปไม้แรกเนี่ยรู้สึกว่าแหนมันหนามาก ผมก็เลยทำการเคาะทีๆนะ ก็ยังไม่สามารถแหวกแหนได้ก็เลยใช้เทคนิคให้เหยื่อมันจมก่อนแล้วก็ค่อยลากใต้แหนมา
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ได้ผลครับทุกคนปลามันดูดเหยื่อแต่ว่ามันจะกินเหยื่อเบามากแต่มันยังวิ่งย้อนมาทางผมอีกจังหวะนี้ผมก็ต้องทำการไล่สายดีๆนะ
อุ้ย อะไรครับพี่ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ไม่รู้แม่งดูดไอ้ที่แม่งไม่กัดจมไปแล้วสายแม่งลากไอ้เหี้ย
แต้มตอนนี้ผมก็ได้ทำการแซงโกบะไปที่เรียบร้อย
อยู่น้ำแล้ววะไม่มีน้ำกินเลย
ตอนนี้เวลาบ่ายๆแล้วเป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดเรา3คนก็แวะร้านน้ำสักพักหนึ่งนะเพื่อหาเป๊ปซี่กินกันและผมก็ไม่ลืมที่จะขิงปลาช่อนให้กับป้าร้านน้ำดูด้วย
ปลาขอปลาขอ
ถัดไปก็แวะหมายข้างทางที่เราเคยมารอบที่แล้วกันรอบที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่ากัดดีมากตรงหมายนี้แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรน้ำนี่หายเกลี้ยงเลยครับท่านผู้ชมแต่ด้วยฝีมือของผมเนี่ยก็ยังสามารถจัดขึ้นมา1แต้มขึ้นมาได้อย่างไม่ยากไม่เย็นอะไร
เฮ้ยอะไรตึกๆวะ อยู่แล้ว
ก็ว่าจะกลับบ้านกันนะเพราะว่าไม่มีหมายให้ตีแล้วแต่ว่าเซียนไทยเนี่ยเขาบอกว่าลุยไปเลยนะไหนๆก็มาแล้วก็จัดไปเลยทั้งวันผมลองคิดดูเนี่ยคลิปนี้มันชื่อว่าตีปลาช่อนหมายใต้สะพานแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าคอนเซปต์ของชื่อคลิปเลยเลยนึกขึ้นได้ว่าเรายังมีหมายใต้สะพานอีกหมายหนึ่งซึ่งเป็นหมายใกล้ๆบ้านก็เลยว่าจะไปลองกันก่อนกลับนะแล้วหลังจากนี้โกบะเขาก็ได้เปิดร่างปีศาจงัดขึ้นมาคนเดียวเหมือนกับว่าอัดอั้นจากการโดนล้อต้นคลิปมาปล่อยของช่วงท้ายคลิปและเอาอีก2คนเนี่ยยืนตีลมกันหน้าแห้งเลย
มีบาสได้อยู่ได้คนเดียว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยโอ้ยไม่ได้ตัวมันเล็กกัดแค่หางอ่ะแม่งลากไปแล้วอ่ะ เนี่ยยังอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยพี่โคตรดุเลย <laughs> แม่งมี3ตัวเฮีย อุ้ยโอ้โหดู ไอ้เหี้ยตัวเบ้อเลย
นั่นกัดแล้ววะท่านผู้ชม
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์
ไอ้ยายาก็พอโอ้ หากฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ หลุดอะโก
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละไม่มีอะไรเลยมันทำให้เราเห็นว่าของดีเนี่ยแม่งอยู่ใกล้บ้านนะไม่น่าไปตั้งไกลเลยพระรามสองแถวบ้านแม่งมีเยอะกว่าอีกนี่ผมกลับมาตีแถวบ้านแป๊บเดียวนี่ผมจัดไป10ตัวแล้วนะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปนับปลารวมกันเสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพอดีอัดจากโทรศัพท์แล้วก็มาพากย์ตอนใกล้นอนด้วยขออภัยด้วยครับคือกูง่วงครับทุกคนโอเคครับทุกคนคลิปหน้าเจอกัน
โตโอ้ ใช้ได้อยู่ นับได้กี่ตัวเท่าไหร่อะบาท2 4 6 8 10 11ตัว11ตัว เปลี่ยนเกม ไหนดูดิ อุ้ย ไม่น่าเชื่อทำไมไปพระรามสองก็10ได้ 28นะพี่น้องรอบที่แล้วอะไรอ่ะรอบที่แล้วเยอะกว่าอีก29เฮ้ยเราตกแป๊บเดียวเองไม่นับพระรามสองเราไม่ได้ไปทั่วเลยนะ ไปแบบจุกจิกจุกจิกอ่ะ